ชีวิตการทำงานของแม่นี่แม่เป็นชาวนา อยู่แบบไม่มีงานทำอยู่รอลูกส่งตังค์ให้ใช้อย่างเดียว แม่บอกว่ามันขายไม่ได้ข้าวสารนี่ก็ซื้อนี่วันหนึ่งไม่ถึง 2-3 กิโลแล้วค่ารถเราล่ะ ลูกค้าจะเอาหรือไม่เอาแต่แปรรูปนี่ขายดี ที่แหละเขาบอกว่าไม่ได้ เอาไม่ได้ยังไง ก็ข้าวฉันปลูกเอง ฉันอยากแปรรูป ฉันอยากทำมูลค่าเพิ่มขึ้น แล้วมันผิดตรงไหน
สวัสดีค่ะ ภูมิปัญญาบ้านทุ่งวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอีกหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี นั่นก็คือข้าวแปรรูปแม่สวย ไม่ว่าจะเป็นถั่วแปบ บัวลอย ข้าวเหนียวทรงเครื่อง ซึ่งข้าวเหนียวทรงเครื่องนั้นนะคะ ก็ทำมาจากข้าวเหนียวดำแน่นอนว่าวันนี้เราไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับขนมแปรรูปเหล่านั้นแน่นอน ตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวแปรรูปแม่สวย และผู้ที่นั่งอยู่ข้างๆดิฉันนะคะ ก็คือคุณแม่สวยแก้วปัญญา ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มการทำข้าวแปรรูปครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
และก่อนที่เราจะไปชมขั้นตอนการทำข้าวแปรรูปนะคะ คุณแม่สวยและดิฉันก็จะพาคุณผู้ชมไปชมกับข้าวเหนียวดำไปทำความรู้จักว่าปลูกยังไงมีการดูแลยังไง แล้วก็หน้าตาของข้าวเหนียวดำที่ยังอยู่กับรวงข้าวนั้นมีหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งข้าวเหนียวดำนะคะ ก็เป็นวัตถุดิบหลักที่เราจะนำมาแปรรูปเป็นขนมในวันนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ
ชีวิตการทำงานของแม่นี่แม่เป็นชาวนาตอนแรกๆแม่ก็อยู่แบบไม่มี งานทำอยู่รอลูกส่งตังค์ให้ใช้อย่างเดียว พอดีแม่ก็ไปดูเห็นเขาขายเห็นขายข้าวเหนียวดำนี่แหละ แต่แม่
ขายเป็นข้าวเหนียวดำทรงเครื่องเหมือนที่แม่ทำ
ใช่แต่ของเขานี่มันทำไมมันแข็ง ซื้อมานี่ซื้อมาถ้าอีกประมาณสัก10 นาทีไม่กินนี่แข็ง แต่ของแม่นี่แม่ทำคือวันหนึ่งก็ไม่แข็งถึงนึ่งมาเย็นแล้วใส่ถุงไว้ ก็ยังนุ่มเหมือนเดิมมีลูกค้าคนหนึ่งเป็นอาจารย์เขาบอกว่าซื้อที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่ที่นี่จะนุ่มกินอร่อยอย่างเงี้ยเขาบอกนะแต่มันขึ้นอยู่กับที่เราคัดสรรพันธุ์มันจะเป็นพันธุ์ของมันอยู่นะเหมือนข้าวเหนียวขาวนี่แหละบางพันธุ์ก็แข็งมันบางพันธุ์ก็นุ่มใช่ไหมที่เราเห็นเนี่ยมันก็เหมือนกัน เลยค่ะ แบบว่าเราไม่ต้องไปซื้อเขาเลยเราขายของเราเอง ส่วนมากไอ้ตลาดเขากำหนดนะต้อง80 70ไอ้เอาข้าวสารไปวาง80ไอ้แปรรูป20อย่างเงี้ยแม่บอกว่าแม่ไปเข้าประชุมแม่บอกว่ามันขายไม่ได้ข้าวสารเนี่ยก็ซื้อนี่วันหนึ่งไม่ถึง 2-3 กิโลแล้วค่ารถเราล่ะ600จากบ้านดุงไปนี่ไปกลับก็600นะ แม่เลยบอกว่าแปรรูปนี่ลูกค้าเขาตอบรับดีมากแม่ต้องการแปรรูปอย่างเดียว ไอ้ข้าวสารแม่ไม่สนหรอกว่าลูกค้าจะเอาหรือไม่เอาแต่แปรรูปนี่ขายดีเราก็เก็บข้าวเราไว้แปรรูปให้มันเพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้นดีกว่าใช่ไหม นี่แหละเขาบอกว่าไม่ได้เอาไม่ได้ยังไงก็ข้าวฉันปลูกเอง ฉันอยากแปรรูปฉันอยากทำมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วมันผิดตรงไหนแม่ว่า
ข้าวเหนียวดำนี่แม่ปลูกทั้งหมดกี่ไร่คะ
ประมาณ17 ไร่ค่ะข้าวเหนียวดำ17 ไร่ค่ะ
ข้าวเหนียวดำเนี่ยทั้งหมด17ไร่แล้วก็ที่เหลือก็เป็น
ค่ะ ค่ะเป็นข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวกอขอค่ะ
ข้าวสวยข้าวหอมมะลิ อ๋อค่ะ แม่ปลูกมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
ที่แม่ทำนามาก็ตลอดชีวิตแหละแต่ถ้าถือถามถึงว่าข้าวเหนียวดำเนี่ยแม่ปลูกจริงๆมา2 ปีแล้วค่ะแต่ก่อนๆก็ปลูกเล็กๆน้อยๆพอขายได้แต่พอ ขายไปแล้วมีผู้บริโภคนี่เยอะขึ้นแม่ก็เลยต้องปลูกเยอะขึ้นค่ะ ซึ่งแม่แปรออกมาเองแล้วก็ขายเอง
ขายเอง
ซึ่งไม่ได้ผ่านในทุนค่ะ คือเราสามารถกำหนดราคาเราเองได้ค่ะ
อ๋อค่ะรวงข้าวเหนียวดำเนี่ยมันมีทั้งหมดเป็นกี่พันเหรอคะ
ไอ้ข้าวเหนียวดำนี่แม่ไม่รู้นะว่ากี่พันแต่ที่แม่ปลูกเนี่ยแม่เห็น2,000เป็นไอ้ใบสีเขียวแล้วก็รวงสีดำแล้วก็ใบสีดำรวงสีดำก็มีค่ะ
สองอย่างนี้มันต่างกันยังไงคะ
แต่ สองอย่างนี้ใบเขียวรวงดำนี่จะอ่อนนุ่มกว่าค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าใบดำเม็ดดำเนี่ยจะเป็นออกแข็งค่ะที่เราไม่สามารถที่จะมาแปรรูปได้อย่างนี้ค่ะแปรได้ก็ไม่อร่อย เราต้องเลือกแบบนี้ค่ะ เม็ด
ที่แม่ปลูกนี่ก็คือใบเขียว
ค่ะใบเขียวรวงดำเม็ดดำค่ะ
รวงดำ ถ้าเป็นข้าวเหนียวดำนี่ก็จะเห็นเป็นรวงสีดำอมม่วงอย่างนี้
ค่ะ ค่ะเห็นได้ชัดอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ
จากปุ๋ยหนึ่งที่เราเปเป็นข้าวสารแต่เราแปรจากข้าวสารมาเป็นแปรรูปเป็นข้าวนึ่งทำขนมอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้ตัวนี้น่ะผู้บริโภคเขาตอบรับจากข้าวตัวนี้ดีมากมันวิตามินเยอะเขาบอก พันธุ์นี้แม่คัดสรรเองค่ะลูก ตอนแรกๆแม่ก็ไปซื้อมาตอนนี้ปลูกมาขยายมาก็คัดเองเลือกพันธุ์เอง อย่างพันธุ์อย่างเม็ดอย่างนี้ก็ไม่เอาต้องเอาเม็ดสีดำแล้วก็เม็ดนี่ต้องไม่มีแฟบมีอะไรนะต้องเลือก ต้องแกะเม็ดมันออกว่ามันดำไหม มันไอ้นี่ไหม
คือข้างในก็จะเป็นสีดำเหมือนข้างนอกเลย
ค่ะ ข้างในมันจะเป็นสีดำเราต้องเอารวงเราก็ไปคัดรวงออกกว่าจะได้ไอ้พันธุ์มันมาเนี่ยมันยากอยู่เพราะข้าวตัวนี้มันกลายพันธุ์เร็วมากเลย เราปี2 ปีมันก็กลายพันธุ์แล้วเราต้องคัด
แม่มีวิธีดูแลข้าวพวกนี้ยังไงคะ
โอ้ข้าวพวกนี้เนี่ย ดูแลแบบไม่ให้น้ำมันไอ้นี่นะคะไม่ให้น้ำมันขาดเพราะน้ำมันขาดปุ๊บข้าวมันจะเม็ดไม่ดำ
คือเขาจะชอบน้ำ
เราต้อง ใช่ค่ะเป็นข้าวชอบน้ำ เราจะ ให้เขาน้ำหล่อเลี้ยงเขาจนกว่าเขาจะแก่นะคะ
แก่นี่คือเก็บเกี่ยวได้ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะนี่เราก็สามารถเอาน้ำออกได้แล้วคือเขาแก่แล้ว ข้าวเหนียวดำเนี่ยรวงมันถึงงามแค่ไหนมันก็ไม่ได้รวงใหญ่เหมือนข้าวทั่วไปนะคะ รวงมันสุดงามสุดสวยแค่นี้แหละค่ะ
ดูจากที่หนูดูจากเทียบกับข้าวทั่วไปเหมือนเม็ดข้าวทั่วไปจะเป็นเรียวๆใช่ไหมคะแต่อันนี้จะเป็นเหมือนออก
ค่ะใช่ ค่ะนี่แหละ
เป็นวงรีนิดนึง
ค่ะ จะเป็นอย่างนี้แหละรวงใหญ่ที่สุดแล้วนะเนี่ย ถ้าเป็นไอ้ข้าวทั่วไปเนี่ยมันจะหนักแต่ตัวนี้น้ำหนักมันไม่เยอะนะข้าวนี้มันจะเบา ข้าวเหนียวดำจะเบากว่าข้าวปกตินะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าขายเป็นเหมือนข้าวสารธรรมดาก็ได้ไม่เยอะใช่ไหมคะ
ไม่เยอะค่ะแต่เราต้อง แปรรูปออกมามากกว่าถ้าเราจะไปขายเป็นเม็ดข้าวเปลือกอย่างเงี้ยตอนนี้ขายเขาให้แค่ หมื่นละ160 เนี่ย160 บาท แล้วก็กระสอบหนึ่งก็20,000ใช่ไหมลูก
ค่ะประมาณนั้น
รวมมึงแล้ว20,000ก็เป็น320ใช่ไหม
แต่ถ้าเราไปทำเป็นแปรรูปนี่คือ
แปรรูปกระสอบหนึ่งแล้ว3,000เอาจาก 320 นี่แม่ตี 400 แล้วนะเนี่ยแต่ตอนนี้เขาไปขายเขาบอกว่า160เองแต่เนี้ย
โหเกิน ครึ่งเลย 3 เท่า
นี่แหละแม่ถึงได้แปรผันลงมาแปรรูป ค่ะแล้วแปรรูปมัน ได้ตังค์แบบ เยอะเยอะกว่าไม่รู้กี่เท่า
แล้วข้าวเหนียวดำที่แม่เอาไปแปรรูปเนี่ยคือแม่เอาไปแปรรูปเป็นอะไรมั่งคะ
เป็นข้าวเหนียวดำทรงเครื่องแล้วก็เป็นถั่วแปบข้าวเหนียวดำผสมไรเบอรี่แล้วก็เป็นสังขยาแล้วก็เป็นบัวลอยอย่างนี้ค่ะเราจะทำไปขายที่ตลาดแล้วก็ทำแปรอย่างนี้ค่ะถ้าจะให้เราแปรจริงๆมันมีเยอะมากแต่แรงแม่กับพ่อมีแค่2 คนก็ทำได้แค่นี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมที่บ้านคุณแม่กันนะคะว่าวิธีการทำที่คุณแม่แปรรูปออกมาแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของคุณแม่สวยนะคะซึ่งคุณแม่จะมาสาธิตการทำข้าวเหนียวดำแปรรูปให้เราได้ชมกันค่ะคุณแม่คะข้าวเหนียวดำเนี่ยเขาสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ
จะทำเป็นถั่วแปบเป็นบัวลอยก็ได้ค่ะแล้วก็ทำเป็นข้าวเหนียวดำทรงเครื่องอะค่ะ
แล้ววันนี้คุณแม่จะทำอะไรให้เราพวกเราได้ชิมกันคะ
อ๋อจะทำเป็นถั่วแปบกับข้าวเหนียวดำทรงเครื่องนะคะง่ายๆค่ะ
ข้างหน้านี่คือเป็นส่วนผสมของถั่วแปบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้คือ
อันนี้คือข้าวเหนียวขาวบดค่ะ ข้าวเหนียว
ซึ่งจะเป็นตัวนี้มาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็บดมาเป็นตัวนี้
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวดำ ตัวนี้ค่ะบดกับข้าวไรซ์เบอรี่ค่ะ
อ๋อผสมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ตัวนี้นะคะ
ผสมค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นของคุณแม่เอง
ค่ะข้าวไรซ์เบอรี่
แล้วก็ต่อมาจะเป็นอันนี้คือน้ำตาลนะคะน้ำตาล
น้ำตาลค่ะเราจะมีส่วนผสมของน้ำตาลเหยาะนิดหน่อยค่ะพอให้มีรสชาติออกหวานนิดนึงอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็น
เม็ดงาค่ะเม็ดงานี้มันจะเป็นเกี่ยวกับข้าวเหนียวดำทรงเครื่องอีกอันนึงค่ะ ที่เราจะทำถั่วแปบตัวนี้คือเราทำตัวนี้ค่ะนวดตัวนี้เข้ากันแล้วก็มีเกลือมีน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็นวดเข้ากันแล้วเราก็จะไป ต้มใส่ตัวนั้นนะคะต้มใส่น้ำต้มใบเตยแล้วก็เราจะมาคลุกใส่ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือถั่วเขียวหรือถั่
คลุกเสร็จ ค่ะถั่ว เป็นถั่วเขียวซึ่งเรา
วเขียว
เอามาแช่น้ำแล้วก็นึ่งให้สุกแล้วเราก็เอามาคลุกใส่กับเป็นถั่วแปบนะคะ แล้วเราก็คลุกใส่มะพร้าวอ่อนอีกทีก็ได้ค่ะหรือไม่คลุกแล้วแต่ชอบแล้วค่ะ บางคนชอบก็ใส่ได้ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
เริ่มเลยค่ะคุณแม่
อันนี้
ช่วยค่ะ
จะเป็นแป้งข้าวเหนียวขาวนะคะข้าวเหนียวขาว อันนี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียวดำกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ เราจะคลุกใส่กันค่ะ
ที่เท่าๆกันใช่ไหมคะในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน
ไม่ค่ะอัตราส่วนข้าวขาวจะเยอะกว่านะคะข้าวขาวจะเยอะกว่า
อ๋อ
แล้วเราก็ ใส่เกลือ พอให้มันได้รสชาติ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ ตาลทรายแดงก็ใส่นิดหน่อยค่ะ เสร็จ แล้วก็มีน้ำใบเตยนะคะ มีน้ำใบเตย
อันนี้จะเป็นน้ำใบเตย
ค่ะ
ที่คุณแม่ต้มไว้แล้วใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวเราคลุกกันก่อนนะคะคลุกให้มันเข้ากันก่อนนะคะ คลุกข้าวขาวกับข้าวดำให้มันเข้ากันก่อน เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่น้ำใบเตยลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำเนี่ยเราต้องใส่พอประมาณก่อนเราต้อง คลุกให้มันเข้ากันก่อน
ต้องใส่ทีละนิดใช่ไหม
ค่ะใส่ทีละนิด เดี๋ยวแม่รบกวนฝากไว้เดี๋ยวแม่ต้องใช้มือแล้วนะ
ค่ะ จัดการเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าใช้มือนวดนี่ก็จะ
ค่ะเราใช้ตัวนี้นวดไม่ได้เราต้องใช้มือเพราะมันจะได้ที่กว่าค่ะ
ถ้าใช้เป็นน้ำธรรมดานี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่มันก็ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ
อ๋อค่ะ
ได้มันก็จะมีกลิ่นหอมของข้าวธรรมดาอาจจะไม่มีกลิ่นใบเตย ธรรมชาติขนมแล้วมันต้องใส่ใบเตยนะคะ มันกลิ่นของมันใส่ใบเตย ใบเตยนี่มันจะปรับกลิ่นทุกอย่างแล้วกลิ่นตัวไหนอาบน้ำมันแบบน้ำมันอาบเนี่ยเราใช้ใบเตยลงไปมันจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมไปเลย นี่เวลาเราเติมน้ำเราก็ต้อง คลุกไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็เติมอีก นี่จนจะเสร็จแล้วนี่ จนจะได้ที่ละ
อ๋อให้เป็นเหนียวเหนียวแบบนี้
ค่ะ นี่เสร็จแล้วนะนี่ เสร็จแล้วพร้อมที่จะทำเป็นขนมละ
อันนี้คือใช้วิธีการต้มใช่ไหม
ค่ะต้ม ถั่วแปบนี่ต้องต้ม
อันนี้ก็น้ำนี่ก็ผสมใบเตยด้วยใช่ไหมคะเพื่อให้มันหอม
ค่ะผสมใบเตย ค่ะเพื่อให้มันหอมมีรสชาติเป็นขนมแท้ๆขนมไทย แท้ๆเลยค่ะถั่วแปบนี่ เดี๋ยวยกใบเตยออกก่อน
ได้กลิ่นใบเตยหอมมาก
ค่ะ กินใบเตย
นอกจากจะผสมในนี้แล้วก็ยังต้องใส่ใบเตยในน้ำต้มด้วย
ค่ะโอ้ย มีฝุ่นนิดหน่อย ทีนี้เราก็จะปั้นนะ
ปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็ทำเป็นแบนๆ
กั้นเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย แล้วก็ เอาลงเลย
ทำให้เป็นแบนๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะทำเป็นแบน
แล้วก็ใส่เลยใช่ไหม
ค่ะใส่น้ำเลย
อันนี้คือถ้าเราเอาลงไปเท่านี้เขาก็จะเท่านี้หรือว่าจะฟูขึ้นอีกค่ะ
ค่ะเท่านี้ค่ะ เท่านี้ค่ะมัน
ไว้ทำไมมันพับลง
อยาก <laughs> อยากให้มันไอ้มันจะมีตอนที่มันนี่มันขึ้นมาอย่างนี้มันสุกแล้วนะคะ
ถ้าลอยขึ้นมานี่คือสุกแล้ว
ค่ะลอยขึ้นมานี่สุกแล้ว สุกแล้วเราก็ตักขึ้นมา อันนี้เราก็เอามาลงตรงนี้เลยนะลูก มาลง
ก็เอามาลงคลุกกับถั่วเขียวเลย
ค่ะมาคลุกกับถั่วเขียว เดี๋ยวนะทำให้เสร็จก่อน ปกติแม่จะใช้ไอ้ ผ่าข้าวเยอะๆนี่ทำอย่างนี้เลย มือมีแต่แป้ง นี่เลยลูก นี่รบกวนทำอย่างนี้ให้แม่เลย เดี๋ยวแม่จะ
โอเคค่ะ
นี่ทานได้แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลเม็ดงากับมะพร้าวอ่อน
ต้องโรยน้ำตาลอีกใช่ไหม
โรยค่ะ ถ้าเราอยากโรยน้อยโรยมากแล้วแต่เราชอบหวานหรือไม่หวานก็แล้วแต่เรานะคะ นี่ค่ะ จะทำเป็นกลมๆแบบนี้ นะกำลังขึ้น ค่ะใบเตยติด มาชิมดูนะคะ อร่อยค่ะ มันจะหอมใบเตยกับหอมข้าว มันร้อนอยู่
แล้วก็จะได้รสชาติมันใช่ไหม
นี่ค่ะเป็นสินค้าที่ลูกค้าตอบรับดีมากตัวนี้
ที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นตัวนี้
ตัวนี้กับสังขยาค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวดำทรงเครื่อง3อย่างนี้พอกันเลยขายดี
อ๋อกับสังขยา
ขายดีมาก วันหนึ่ง400กล่องแม่ขายได้400กล่อง กล่องละ20 บาทค่ะ ตัวแบบนี้เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เสร็จแล้วก็มีแค่ นี่นะ
น้ำตาลกับงาใช่ไหมคะ
งาค่ะ นี่เลยค่ะ เวลาเราจะทาน เราก็เอาตัวนี้มาจิ้มก็ได้ หรือจะราดไปก่อน ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราราดไปก่อนเกิดกินไม่หมดก็มันไม่อร่อย เราต้องค่อยเอาตัวนี้มาจิ้มน้ำตาลก็ได้ค่ะ
ถ้าชอบหวานชอบหวานน้อยอะไรก็แล้วแต่เราเลยใช่ไหม
ค่ะ หวานน้อยหวานมากแล้วแต่เราค่ะ
แล้วก็โรยมะพร้าว
ค่ะใส่
อันนี้เป็นมะพร้าวทึนทึกใช่ไหมคะ
ค่ะมะพร้าวทึนทึกที่กำลังอร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ
มะพร้าวทึนทึกนี่คือมะพร้าวที่
ยังไม่แก่จัดนะคะ
ยังไม่แก่จัดใช่ไหม
ค่ะ ยังไม่แก่จัดจะเป็น
หน้าตาน่าทานมากเลย เราก็จะมาทำเมนูต่อไปที่คุณแม่จะทำให้พวกเราได้ชิมกันค่ะนั่นก็คือ
ข้าวเหนียวดำทรงเครื่องค่ะ
จะมีส่วนผสม
ก็จะมีข้าวเหนียวดำค่ะข้าวเหนียวดำ กะละมังนี้เนาะแล้วก็ข้าวเหนียวขาว
ทำไมต้องผสมกันคะคุณแม่
คือข้าวเหนียวดำเนี่ยมันเป็นข้าวกล้องค่ะที่เราสีออกมาท้อเปลือกเป็นข้าวท้อเปลือกซึ่งมีวิตามินอยู่แล้ว ถ้าเรานึ่งแต่เขาจะแข็งจะไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่ถ้าเราผสมข้าวขาวลงไปปุ๊บ
ค่ะ
แช่ข้าวขาวลงไปแล้วก็คลุกใส่กันนะคะ คลุกใส่กันให้ทั่ว ให้ทั่วเลยนะคะ อย่างนี้มันจะหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้
แล้ว
เราก็ต้องใส่เกลือนิดหน่อย
ต้องใส่เกลือตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะต้องใส่เกลือคือเราเพิ่ม เกลือสารไอโอดีนลงไปด้วย ใส่เกลืออย่างนี้เลยค่ะ
แล้วต้องเอาไป แช่น้ำ
แล้วต้องไปแช่น้ำ
แช่นานเท่าไหร่คะ
8 ชั่วโมงค่ะน้ำในแช่8 ชั่วโมงอย่างต่ำต้อง5 ชั่วโมงถึงจะนึ่งได้ แต่ถ้าให้ลงตัวจริงๆต้อง8 ชั่วโมงค่ะ
ถ้าเราไม่แช่นี่มันจะเป็นไงคะคุณแม่
ถ้าเราไม่แช่มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะมันนึ่งไม่ได้ไม่สุกเลยค่ะ
มันจะไม่สุกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะตัวนี้
อันนี้คือตัวที่
ที่เรายังไม่ได้แช่ตัวนี้คือแช่แล้วเขาจะออกมาหน้าตาของเขาจะเป็นตัวนี้เลย
ยังไม่ได้แช่นะคะ เดี๋ยวเราไปดู หลัง8ชั่วโมงผ่านไปนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นตัวนี้ค่ะ
เป็นตัวนี้
ค่ะ เป็นตัวนี้เลย ค่ะ
น้ำที่ออกมานะคะก็จะเป็นสีออกม่วงๆซึ่งเป็นสีธรรมชาติ
สีม่วงๆค่ะ สีธรรมชาติของข้าว
คือข้าวขาวนี่เขาก็จะดูดสีเข้าไปเลยอย่างนี้เหรอคะเหมือน
ใช่ค่ะเขาจะเป็น
ไม่มีข้าวขาวอยู่เลย
ค่ะ จะเป็นแบบนี้
แล้วก็เอาไปนึ่งเลยใช่ไหม
ค่ะ
เอาไปนึ่งเลยซึ่งน้ำที่คุณแม่เตรียมไว้นึ่งนี่นะคะก็จะใส่ใบเตยเข้าไปอีกนะคะเหมือนกับที่เรา
ค่ะ มันเพิ่มความหอมหอมข้าวอยู่แล้วมันจะได้หอมใบเตยคลุกกันไป
ต้มถั่วแปบเมื่อกี้
เวลาเราได้กลิ่นมันชวนกินค่ะ ชวนกิน
ใช้เวลานึ่งประมาณกี่ชั่วโมงคะคุณแม่ถึงไหมถึงชั่วโมงไหมคะ
ไม่ถึงค่ะไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวก็สุกแล้วแม่จะไม่นึ่งเยอะนะจะนึ่งแค่นี้ ถ้านึ่งเยอะมันก็จะใช้เวลานาน ปึ๊บ
นึ่งเหมือน
เรียบร้อย
นึ่งข้าวเหนียวธรรมดาทั่วไป
ค่ะนึ่งเหมือนนึ่งข้าวเหนียวธรรมดาทั่วไปแต่ใช้เวลานานกว่าข้าวเหนียวนิดหน่อยเพราะเขาเป็นข้าวกล้องไอ้ข้าวที่มันมีไอ้เยื่อมันหุ้มอยู่มันจะแข็ง
อ๋อ
เราต้องใช้เวลาหน่อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวเหนียวดำที่เรานึ่งไว้นั้นก็สุกพอดีเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำข้าวเหนียวดำทรงเครื่องกันต่อเลยค่ะ อันนี้คือถ้าข้าวที่นึ่งสุกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะข้าวที่นึ่งสุกแล้วนะคะข้าวเหนียวดำ ถ้าเรา จะเป็นทรงเครื่องมีน้ำตาลอยู่ไหนลูกเดี๋ยวมีน้ำตาล
น้ำตาลมันปกติ
<laughs> ยานเยอะ อันว่ากันอิ่มร้อนๆเลยนะคะปกติแม่ไปขายแม่ก็จะทำร้อนๆแบบนี้เลย
คือทำร้อนๆแบบนี้ขายเลย
ค่ะทำร้อนๆแบบนี้ให้ลูกค้าเขาเห็นว่าเราทำร้อนๆเพื่อความปลอดภัยของเขาแล้วก็ข้าวนี้เป็นข้าววิตามิน ที่ทำให้สุขภาพแข็งแรง
ซึ่งคุณแม่ปลูกเองปลอดสารพิษแน่นอน
ปลูกเองค่ะค่ะปลูกเองแล้วก็ เทาะเองค่ะปลูกเองเทาะเองแล้วก็ทำขายเองครบวงจรค่ะ ซึ่งเรามี ที่เราใส่ข้าวเหนียวดำทรงเครื่องนะคะจะมีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลโรยแล้วแต่เราชอบหวานไม่หวานนะคะแต่แม่จะใส่ให้นิดหน่อย ปกติทุกวันนี้ไม่ค่อยกินหวานเท่าไหร่ก็เลย นี่ค่ะ ทำง่ายนิดเดียว นี่ค่ะหน้าตาของข้าว ไอเนี้ยข้าวเหนียวดำทรงเครื่องจะอยู่ อย่างนี้ค่ะ
นี่ก็คือหน้าตาของข้าวเหนียวดำทรงเครื่องค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ
น่าทานไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับข้าวแปรรูปแม่สวยที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านตำบลวังทอง ที่ช่วยสร้างอาชีพและก็รายได้ให้แก่ชุมชน ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจการทำข้าวแปรรูปแบบนี้ก็สามารถเดินทางมาเยี่ยมชมกันได้ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ข้าวแปรรูปแม่สวย สำหรับวันนี้นะคะ ภูมิปัญญาบ้านทุ่งต้องขอขอบคุณคุณแม่สวยแก้วปัญญานะคะ ที่พาพวกเรานั้นไปเยี่ยมชมแปลงนา แล้วก็สาธิตขั้นตอนการทำข้าวเหนียวดำแปรรูป แล้วก็ให้พวกเรานั้นได้ลองทำลองชิมกันอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้ว ดิฉันและคุณแม่สวยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ